พี่ ว่าไงว่านู้ อ๋อ นำนำก้าไงว่านู้
ฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันค่ะแน่นอนว่าส่งผลกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วล่ะค่ะพาคุณผู้ชมมาดูที่ชุมชนตำบลมะม่วงสองต้นตำบลมะม่วงสองต้นชุมชนนาป่าตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ เริ่มมีน้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำของชุมชนแล้วล่ะค่ะหลังจากที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเกิดน้ำป่าไหลหลากจากต้นน้ำท่าดีในเขตเทือกเขาหลวงตำบลกำลนอำเภอลานสกาซึ่งปริมาณน้ำป่าที่หลากมานั้นนะคะได้ไหลผ่านคลองท่าใหญ่เข้าสู่คลองท่าดีแล้วก็มาที่ตำบลกำแพงเซาตำบลชัยมนตรีตำบลมะม่วงสองต้น ทำให้น้ำหลากล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังแล้วค่ะ รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรด้วยเส้นทางสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลชัยมนตรีตำบลมะม่วงสองต้น ขณะที่ประชาชนอพยพทรัพย์สินสิ่งของเอาไว้บนที่สูงสายน้ำเส้นนี้นี่จะหลากเข้าสู่ตัวเมืองในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชด้วยซึ่งทางเทศบาลเองนั้นก็เร่งระบายน้ำเพื่อเป็นการรองรับปริมาณน้ำระลอกใหม่แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ขณะเดียวกันสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่ริมธารเชิงเขาตลอดแนวเทือกเขาหลวงเพิ่มความระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากจากภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้มีน้ำป่าหลากลงมาเป็นระยะส่งผลกระทบกับพื้นที่รวมทั้งภาวะดินสไลด์จากการสะสมของปริมาณฝนเป็นระยะเวลานานเช่นเดียวกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังปริมาณฝนที่ยังคงตกหนักในพื้นที่อย่างน้อยไปอีกสองวันค่ะ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด